โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแปลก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 
เฮ้ย
แปลกแปลกเฮ้ย
ไอ้กาย
แปลกแปลก
ตายแล้วเหรอ เหยียบศพเหยียบศพ
แปลกแปลกเฮ้ย เฮ้ยแม่งบินได้ไงเฮ้ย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 
มา
เฮ้ย
เปิดตูที
เฮ้ย เอามาแล้วกลับมาแล้ว ตรงนี้
ไม่ได้เก็บวิ่ง
มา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 
โอ้รถด้วยดิติด ไป
เฮ้ยตกใจ ไม่ตกใจอะไรเนี่ย เนี่ยโคมไฟเนี่ย
เรามาเจอผี
โคมไฟเนี่ย
โหมากันไวจังวะ
โอ้ปิดทองหลังพระ
เฮ้ยเฮ้ยครู
บาป
เฮ้ย
พระองค์ทรงยาสละ
ไป ไปนำทางคุณนำทางคนเดิมไป
มามามาตามกูมา
เออ
หาไปหาผีได้
มึงมองหลังไงมองหลังด้วย
โอ้
เออ
ดี กลับมาทางเข้าอ่ะ
เออ
หน่อย ลองพี่นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพลงเพลงเพลงเฮีย
วิ่งก่อนกดวิ่งก่อน แล้วก็หยุด
โอ้ยเฮีย <laughs> ไปเลยได้
ที่ไหน
ไปเลยได้ ไปสู่ความจริงไง
ไปสู่ความจริง
อุ้ยตัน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 
ตันรีบรีบเลย รีบออกจากทางตัน อุ้ย
เพื่อนเองจะจำสแกนแต่เราไหมเพื่อนเพื่อนไม่รู้เพื่อน
โอ้ย
โอ้ว้าวเจอพี่
Follow me Follow me ไอคิวอะ
เออ
เจอพี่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 
โอ้ทางตันทางตันโอ้ชิต
โอ้ shit bro เดี๋ยวกูพาไปเจอผี
ไอ้เนี่ยมึงแบบ
เฮ้ยทางออก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทางออก
E2 เบิร์ด
เปิด
มาแล้ว มาแล้ว อ๋อโอ้ โอ้ loading พิทเวิร์ดหนึ่งพาดทัวร์
วันนี้ ทางประสบความสำเร็จ เทเลย
เน็ตกระจอกเลย
ไปไหนต่อเฮ้ยเดี๋ยวเราด้วย
เดินไปเลยไม่ต้องกลัว
มัน ต้องรอผีเสื้อใช่ปะ
โอ้ยแหลก
ถ้าเราออกหนึ่งคน ถ้าเราออกหนึ่งคนมันจะออกหมดเลยใช่ปะ
ไม่
ไม่
jump scare คือ jump scare หมดเลย ใครกลัวไม่มีอ่ะเออเหี้ยปิดตาแป๊บ
ใช่กูจะไม่ผีถ้ามึงปิดเดือนเลย
ไม่กลัวเลยวันนี้กูเป็นผู้นำทางที่ดี ไม่โม้แต่ก็โม้ไปแล้ว
โอ้
อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะคะท่านผู้ชม
โอ้ปิดตาแป๊บ
ผีเหรอไม่ผีเหรอ
ไม่หลอน
อะไรโง่
หา farmer หา
อ๋อตรงนี้
farmer นี่ไงเจอละ
โล
เฮ้ยรอด้วยดิ
I
เจอแล้วเจอแล้ว
have had your a ground before
I have
เฮียขี้เกียจแอนเอ้ยเอ้ยในนั้นจำสแกร์
ไหน jump scare
มึง
พี่ไหนอะเอา
อ๋อ จำผิดหลัง เอาเฮ้ยรอ
เอ้ยเดี๋ยวเขายังไม่ได้เข้าไปอุ้ยตกใจหมดเลย
ด้วยดิเฮ้ย
เขายังไม่ได้เข้าไป เขาคุยเสร็จแล้วเขาต้องทำไงวะเอง
โอ้
เขาคุยเสร็จแล้วเขาไม่ทำอะไรเลย
อ๋อแหลก แหลก
ไม่ใช่ปะคุยเสร็จแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่เป็นไรใช่ปะ
โอ้ ทำไมมันแหลกจังวะเฮีย
ไม่เห็นแหลกเลย
ไม่รู้กูก็แหกเหมือนกัน
เอ้ยอันนี้มันขยับได้
ปีนกันไม่
สักอันไหนมันขยับได้
คิดไปเรื่อย
โอ้ย แหลก
สวัสดีครับ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอศพว่ะเพื่อนเจอศพว่ะ
อย่าเหยียบบนศพอย่าอย่าอย่า
ศพในบ้านเนี่ย
อย่า
เขาเหยียบแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ โอ้โหไอ้เหี้ย
ตกใจเพื่อน
ไหน
ไปดูดิในบ้านนะไม่มีศพไม่เห็นมีอะไรเลย
มันมีสักมุมหนึ่งอะ
หัวแตกหัวแตกด้วยหัวแตกด้วย
เหยียบ
มีสักมุมหนึ่งอะ
ไม่เห็นมีอะไร
อ๋อ
หัวแตกด้วย
เอาออก
เย็นขนาด
โอ้ยแหลก
ลองดูซิ
เอฟพีเอฟ
เอาอยู่ไหนไปไหน
อ๋อไอ้เหี้ย
เอฟอุ้ยอุ้ยผีขยับผีมันขยับ
เอ้ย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 
เฮ้ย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 
เพื่อนเพื่อนโดนผีไล่
RIP RIP my friend เนี่ย
เฮ้ยแล้วเราต้องไปไหนวะคิวเราด้วย
ที่หายเลย
ตายเอ้าตาย
วิ่ง โอ้ อ้าว
แล้วมันเกิดใจด้วยนะประเด็นอะ
กูตกใจเพื่อนเนี่ย
รออยู่
ไม่
รับที่หมู่บ้าน
รออยู่รออยู่
ต้องไปทางไหนวะ อุ้ย
กูรอดี
สวัสดีเพื่อนไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนี้ไปแล้ว
อ้าว
ไปทางไหน
เอ้ย
ไอ้ด้าไปแล้วเหรอ
เออ
ด้าไปไหน
ตาย
กูอยู่ตรงรูปปั้นที่ขี่ไล่เนี่ย
เร็ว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 
รอด้วยดิยังไม่ไป
เร็ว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  run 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 run
ตื้อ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 
โอ้โอ้
ด้าตายเหรอ
โอ้
ไปแล้วด้า
ผีเหี้ยผีรูปปั้น
โอ้ แป๊บ กินบล็อกไป
รอกูด้วยดิ
เขาวิ่งตรงมาแบบไม่สนอะไรเลยตอนเนี้ย
โอ้
รอด้วย
ตายครับ
<laughs>
แล้วถ้าวิ่งไปโดนผีใช่ป่ะถ้าโดนมันจะเป็นอะไรป่ะไอ้ถ้าโดนเราจะโดนอะไรใช่ป่ะ
เออ ไม่มันลอยแล้วนั่นแหละ
jump scare ดิ
ไฟฉายบอกว่ะ แล้วมันมองไม่เห็น
เออไปใช่
เอ้ยนี่มึงอยู่ไหนวะ
ฮะ อยู่นี่หมดเลยเนี่ย
<laughs> หยุดเกิด
รอกูด้วยดิ
หยุดเกิด
ตายแล้ว
หยุดเกิด
มองไม่เห็นนะมันไม่มีไฟ
เออ อ๋อมีแต่นิดเดียว เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่าต้องเข้าใกล้โคมไฟ
เดี๋ยว เออว่าเออเราใช่เลยเราต้องอยู่ใกล้ๆโคมไฟไว้
เออ
ไม่ให้โดนผีมันไล่
เออ เชี่ยสลัด
จำได้
สลัด
เพิ่งจะคิดได้
สลัดไอ้200 IQ
เพิ่งจะคิดได้ใช่เพิ่งเราเพิ่งจะคิดได้เพื่อน
ฮะ
อยู่ไหนกันวะ
<laughs> หมูออนตายอิง
อยู่ตรง ข้างหน้าเลยข้างหน้าตรงที่มันจะมีผีอะ
แต่มันไม่มีโคมไฟ เออมันไม่มีอ๋อมี
วะ
run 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 run
มันตื้อตื้อตื้อแล้วเราก็ต้องพักเติม stamina ก่อน พักเติมก่อนพักเติม
โอ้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 
คิว โอ้ เออจะผ่านไปไงอะ
แฮกไง ไงสุดเลย
ได้รอดยัง เจอคิวพอดีเลย
ฮะ
คิว
อ๋อ
ขอเติม
เติม ไปแหลก
ไม่เจอผีอะ
แหกยังไงไอ้เหี้ย
คลิปแม่งตัดอีกแล้ว
จอแม่งสั่นเลย
ไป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 
ไปนำไปเลย นำไป
หนึ่งสอง วิ่งไปเลยแล้วกัน
วิ่งสิครับ โอ้ จุกอะ ผีมันไม่ได้วิ่งไวนะแต่มันมีหลายตัว
อย่าไปโดนนะยูอย่าไปโดนนะเราอยู่ใกล้ๆไฟไว้นะอย่าไปโดนนะ อย่านะอย่า อย่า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 เชื่อผม
สองตัวนี้อยู่นี่
อย่า
อ๋อเอ้ย จุกจุกจุกต้องจุก ไปก่อนเลย ไปรอ เป็นตัวรอ
วิ่งแบบไม่คิดชีวิต
ปิดตาเฮียปิดตา
กูกำลังสวนทางไหม
หยุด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 
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อุ้ย อ้าว
มา
เอ้ยพวกนายยังอยู่ตรงนั้นเหรอ ตุ้ง
ลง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 ไป ไปไปไป
โอ้ดูอยู่ใกล้ๆตรงนี้ไว้ก่อนอยู่ตรงนี้ไว้ก่อน เราต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนเพื่อเติม stamina เอาไปตามกาไป ชึบตามเพื่อนด้วยเพื่อนกัน
ระวังตัวผมดำเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ทันละ
เอ้ยเราจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึง
ไปทางตามกูนี่เลย เชื่อกู
กูไม่เห็นไอ้แห่กูไม่เห็นไอ้แห่นั่นตายเลยนะ
ไว้ใจได้
เพื่อนเนี้ยมันโป ดูดีๆมันก็ลอยลอยลอยเอ้ยรอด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 
อุ้ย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 โอ้ ความจริงไป
เพื่อนล่ะ
เออ ถ้ามันตายเดี๋ยวมันก็แวบมาแต่ไม่เคยเห็นมันตายเลย
เพื่อนเลยเพื่อน
แต่เหมือนเป็นการเล่นครั้งแรกด้วยโอ้ย
เติมไฟ ไฟมัน ดู
ดูดดูดดูดโอ้
มัน
โอ้
ได้ ได้
โอ้
ได้เร็วๆได้
โอ้ โอ้ อ่า
เกือบไม่รอดแล้วอะไรอ่ะ
ไอเชเช็คจำดาวอีกเนี่ยเอ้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 ยดาวอีกเนี่ยเออ จำมาจากไหน โอ้ยทำ
เออแย่อีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เล็กซัสลักบอก
อ๋อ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  โอ้ เดี๋ยว
เจอตูละเจอตู
เปิดไปเจอจัมป์สแกร์
เปิดประตูเปิดไม่ได้อ่ะเฮ้ยหรือว่าเราลืมอะไรบางอย่างอ่ะ
ล็อก เริ่มจำได้ว่ามันอยู่แถวบ้านฟาร์มมั้งฟาร์มเมอร์ ไปมึงกลับไปเอา
มาตามกูหน่อยกูกลัว ไอ้ทิศ หน่อย
ว่า
กูกลัวชิบหายเลย
แป๊บนึง
เนี่ย
ตั้งหน้าจอให้มันเดิน
ไม่กูแหลกว่ะ
อยู่ไหน ปิ๊บละ เอาแล้วจะไปยังไงวะเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ไปตรงไปอีกทาง
เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลได้หันมาเลย โอ้โหได้เลยวิ่งวนแท้เลย
แม่กูวิ่งไง
กูปีนภูเขากูปีนภูเขาเล่น เนี่ยปลอดภัยอะ ได้ ได้ เห็น
เฮ้ย
ไหม ได้ได้เดินขึ้นมา
เฮ้ยมีบ้าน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 
บ้านหลังนั้นไง เมื่อคืนมา ผู้กล้าผู้กล้า
ผู้กล้าที่ไม่มีโล่ ฮะ
ไอ้เหี้ยได้คือผู้กล้าเว้ยแม่งเดินไปแล้ว
อันนี้คิวทางนี้
หาบักแล้วอยู่ไหนกัน
เฮ้ย
มึงอยู่แถวนั้นก่อนก็ได้
ก็หา ไปไหนกัน
อยู่แถวนั้นก็ได้ กูไปชูไปนี่กัน อาจจะมีอะไรก็ได้
โอ้ย ก็หายบักเพื่อนๆก็หายหมดเอากูบักไม่ยังอยู่ เดี๋ยวค้นหาแถวๆนี้เอา
โอเคโอเค
ทำไมกูเหมือนไม่เคยมาแถวนี้ไป
ก็เรามา
ก็ไม่ใช่ที่เดิมไง มันมีอีกทางหนึ่งทางแยกทางแยก
เอาพี่แล้วก็มาบอกกูไอ้สัสเอ้ย
ทางแยกพี่น้อง ไปบ้านบ้านบ้าน
นะ
ไปเข้าบ้าน farmer ก่อน อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไปได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
หน่อย
กูได้แล้ว
เออแล้วกลัว
หน่อย
ต้องได้ปะ เนี่ยที่หา
ไม่ไม่ไม่มันได้คนเดียวก็ได้แล้ว
โอเคขอบคุณ
ไปคิวปะ
ไม่เบื่อมึงตายไง
ไม่ตายหรอก
เออโอเค เฮ้ย
เด็กวัดลองว่าวสีกาลองเย่ที่คาดผมหลวงตาเท่
พาราเซตามอล
นะวิ่งยาวเลยเหี้ยไม่สนแม่งแล้ว
ไปไปไปพักก่อนพักก่อนเฮ้ย
จะมีอะไร โอเคพักตรงนี้ก่อน
โอ้ FPS ตกเมือก
ทำไมกูก้มหน้าแล้วมันลื่นทำไมกูหงายหน้าทำไมอันนี้วะ
วิ่งดิวิ่งได้วิ่ง
แม่งกูแหลกชิบหายเลย
ดูจากการเดินแล้วครับ
แหลกจริงนะ
โอ้โห
อ้าวเพื่อนท้อแล้วก็ออกไปแล้ว
ก็โทรก็ออกแล้ว
โอ้โหแม่งแหลกชิบหายเลย
โอเค ไม่ตายอะครับเออ
บอกแล้วบอกแล้วไม่ตายหรอกกูไม่ตายกูบอกแล้วแล้วมึงดู
เอ้า เอ้าเหี้ย โอ้ย
ไอ้ที่มาดิทิศ
เอ้า ไอ้
เออโอ้ไปได้ไปได้
ไม่มีคนเปิดตั้งนานแล้วเว้ย โอ้โห โอ้โห
กูมาก
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปต้องไปหาลิฟต์ใช่ไหมแล้วก็จะมีคนนอนอยู่
เออ
ทำได้ มันก็อยู่ในนี้
เออ
แหลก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 
เฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ยเออ โอ้ โอ้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้นี่ไงคิดได้มาเร็ว ไปได้ไม่กลัว
ผีตัวแรก
โอ้โห เฮ้ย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 กลับ safe zone ดิ
อืม
ทางตัน
โอ้ โอ้มันดักมันดัก แม่งดัก
ทางตันหนูเจอทางตัน
โอ้ยเหี้ยมันดักไอ้เหี้ยดักทางออก
มันอยู่นะ
แต่ตีบอกอยู่ทางตัน
โอ้
วิ่งแล้วไม่อยู่แล้วขอไอ้เชี่ย
เสร็จแล้วเรียบร้อย
โอ้ ไอ้นี่มึงไปมันไปหามึงไง
อ๋อใช่จะมันจุกอยู่ตอนนี้
ทางไปเลยนะแก
โอ้โห
ถ้าอยู่แสงสว่างมัน ถ้าอยู่แสงสว่างมันคือ safe zone ปะ
เข้ามาไม่ได้เลยดิงู
แสงสว่างมันเป็น safe zone ใช่ปะ
ไม่
ไม่ได้
เกิดอะไร safe zone
ได้แล้วด้วยได้ด้วยได้ได้ได้
วายเข้ามาไม่ได้โอ้โห มารับกูดี มันดัก
เดี๋ยวไปไอ้นี่ให้เดี๋ยวเป็นรอให้
ไอ้ดินมึงอยู่ข้างหน้า
รู้ให้มันตามไง
มาคิวมาคิวคิวมาเลยมาเลยคิว
คือ
เจ้าไปสู้
ไม่สน ไม่นึกชีวิตเร็ว วิ่งไม่นึกชีวิตเร็ว
แต่อามาหมัด มองไปก่อนเลย เอ้ยหลังจาก จบชั้นนี้แล้วเอ๊ะรอได้
ครับ
ก่อนเดี๋ยว
เข้ามาเลยอีก
ไม่ได้ยินแล้ว ต้องไปละหมาดก่อนนะ กดเลย
โอ้ แน่ โอ้โห เออ
คิว เตรียมใจไว้ยัง
หนังเข้าขยับเอาไว้
มึงเตรียมตัวนะ ให้ไวที่สุด
ใช่ไหม ไปเลยแน่
แม่งแหลกที่ไหนเลย กูแหลก วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย
<laughs> วิ่งยาวแล้วเจอผี โอ้
ไม่อยู่แล้ว
<laughs> กลับดีกว่า
เอ้าไอ้เหี้ย
มากูกลับมาพักก่อนไงเธอ
มามาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ออกเลยบางทีแบบไปพร้อมกันหมดเลยไงเออ
ไปพร้อมกันไง
ไม่เข้าถึงคนแล้วไปหมดเลยไง
อ๋อเหรอ
เดอะแบกไอ้เหี้ย นี่ไง
บอกแล้ว The Back
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เก็บ hotel อ๋อ
โอ้โห
โอ้ วิ่ง
โอ้โหไม่ให้วิ่งด้วยนะ
ไม่ให้วิ่งไง อ๋อ อ๋ออ๋อจำได้แล้วเมื่อก่อนมันไปแบบ แขกไอ้นี่ไง
นี่ได้ มันเด้งออกเกมมันยังโอนมาเลยจริงๆเอาเกม Free Fire เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยว ดูความโพสได้
อ๋ออ๋อ อ๋อชนกำแพงตั้งนาน End of chapter 1แต่มันไปต่อได้ ใน chapter 2
ไม่ได้